สรพงศ์ ชาตรีนี่น่าจะเป็นพระเอกคนเดียวนะครับที่สามารถยืนความเป็นพระเอกนะครับ แม้ว่าในยุคปี 2532 นะครับที่หนังเรื่องนี้สร้างแล้วก็ออกฉาย จะไม่ใช่ยุคหนังที่ คนดูในเมืองกรุงนิยมหนังในลักษณะแบบนี้นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับจะเน้นไปที่ฉากที่เห็น พระเอกของเรื่องคนนี้แหละครับคุณสรพงศ์ ชาตรีนะครับ เป็นหนังแนวคิวบูนะครับที่สร้างโดยซูม โปรเจกต์กรุ๊ปนะครับกำกับการแสดงโดยเพลิงมรกต หนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2532 นะครับตั้งชื่อค่อนข้างจะน่ากลัวครับชื่อว่าโคตรอำมหิตนะครับมาดูนะครับว่าจะ อำมหิตสักขนาดไหนนะครับดูครับนี่คือ อาวุธที่ใช้ ในหนังนะครับซึ่ง ถ้าเป็นหนัง 16 มม.ยุคก่อนนี่จะมีอย่างมากก็ปืนสั้น.38 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นยุคของสมบัติกรุง ยุคปี 2018-19 นี่ก็จะเริ่มเป็นปืน M16 แต่ยุคหลังนี่ยุค 2532 นี่อาวุธปืนนี่โอ้โหค่อนข้างจะ เรียกว่า เอามาโชว์กันเรียกว่าอุตลุดนะครับ ก็เลยเป็น เรื่องราวของหนังคิวบูนะครับใช้นักแสดงตัวประกอบที่โนเนมค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับสรพงศ์ ชาตรีวิ่งกันไป แบบนี้เรียกว่าเผากระท่อมนะครับยิง <laughs> ขบวนบอกว่านี่เก็บเอาโดยปืนเนี่ยเอาปืนมาอีกแล้วนะครับ คนที่ดูหนังแนวนี้นะครับไม่ใช่คนที่อยู่ใน กรุงเทพนะครับ หนังเรื่องนี้เวลาฉายนี่ก็ในกรุงเทพก็จะเข้าโรง ชานเมืองเลยนะครับไม่เข้าโรงชั้นหนึ่ง เข้าโรงชานเมืองก็เช่นที่เฉลิมศิลป์ศรีพรสวรรค์เฉลิมเกียรติรังสิตเธียเตอร์จากนั้นก็จะออกต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดยังมีโรงหนังอยู่นะครับก็ไปฉายแต่ว่าที่คนดูนิยมมากที่สุดก็คือ การนำหนังในลักษณะนี้นะครับไปฉายในจอกลางแปลง ซึ่งชื่อของสรพงษ์ ในปี 2532 นี่ มันเป็นหนังไทยวัยรุ่นแล้วนะครับที่ติดตลาดนะครับคนดู ที่เป็นคนกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะติด หนังไทยวัยรุ่นพระเอกผอมๆนางเอกสวยๆแต่ว่าคนดูอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังติดเรื่องราวของ หนังไทยยุคก่อนก็จะ เห็นชื่อคุณสรพงศ์ ชาตรีนี่คุณฉัตรมงคลชัยนะครับเห็นชื่อหนังค่อนข้างโหดวาดใบปิดค่อนข้าง ดูแล้ว น่ากลัวนะครับเขาก็จะ มาดูหนังเรื่องแบบนี้แหละครับ บางคนก็เรียกหนังแนวนี้ว่าเป็นหนังบู๊ภูธรนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าเกรดบีนี่คือฤทธิ์ลือชานะครับ คนที่ไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบครับเราก็ไม่ต้องไปบอกให้เขาชอบ เพราะว่าเรื่องของการ ดูหนังดูมหรสพดูดนตรีนี่มันเป็นเรื่อง รสนิยมนะครับซึ่ง ไป บังคับให้เขาชอบ หรือไม่ชอบนั้น ไม่ได้ครับมาดูฉากนี้ครับนี่คุณฤทธิ์ลือชานะครับซึ่งฉากนี้จะถูกนำไปทำเป็น ใบปิดโฆษณาหนังเรื่อง โคตรอำมหิตนะครับเพราะว่าตอนท้ายนี่คุณสรพงศ์ ชาตรีนี่ รวมความแค้นนะครับแล้วก็มากำจัดแค้นทีละคน แล้วก็จะเอาคุณฤทธิ์ลือชานี่แหละครับ ไปเรียกว่าเอาไปเส้นดวงวิญญาณของ ผู้ที่ ถูกคุณฤทธิ์กับพวกนั้น นี่ครับฉากนี้แหละครับที่ ค่อนข้างจะ อำมหิตนะครับแล้วก็ ทีนี้คุณได้ไปแล้วนะครับก็วิ่งถือไปเลยนะครับอาจจะเอาไปเรียกเอาไป อะไร เอาไปที่หลุมศพนะครับแล้วคุณฉัตรมงคลชัยกับ พรรคพวกก็จะวิ่งไล่ตามนะครับ หนังเขาก็สื่อให้เห็นนะครับเรื่องของความแค้นนะครับ แล้วก็สื่อให้เห็นเรื่องของอาการที่จะต้อง ต่อสู้ฟาดฟันนะครับเพื่อที่จะ นำมาซึ่ง เรียกว่า ความที่จะต้อง แก้แค้นในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งนั้น กระทำ เพื่อนผมหลายคนนะครับเขาไม่ดูหนังแนวนี้นะครับบู๊ภูธรอย่างนี้ไม่ดูนะครับ เขาก็ไปดูหนังอื่นๆนะครับที่เขาชื่นชอบนะครับบางทีก็มาถามผมเหมือนกันนะครับว่าไปดูทำไมแบบนี้ <laughs> หนังแบบนี้ดูทำไมผมบอกว่าผมดูหนังมาตั้งแต่ยุคมิตรชัยบัญชา ตั้งแต่ยุคหนัง16 มม.ถ่ายด้วยกล้องเดียวนะครับตั้งแต่ยุคใช้ปืน.38 นะครับ ก็ดูเรื่อยมาเห็นวิวัฒนาการทำหนังนะครับก็จะ ดูว่าอ๋อในช่วงนั้นปีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีเทคนิคการถ่ายทำนะครับวิธีวาง มุมกล้องนะครับแล้วก็ วิธีนำเสนอภาพที่ทำให้ มีความรู้สึกว่าหนังไทยเรานั้นพัฒนาเพียงแต่ว่า คนที่ไม่ดูก็จะพอเห็นแล้วก็จะบอกว่าไม่เอานะครับ ถ้า มานั่งดูอย่างผมดูนี่จะรู้ว่า มันพัฒนาขึ้นเพียงแต่ว่ามันพัฒนาไป สวนกับ ความคิดของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบนะครับ2532นี่หนังที่ผมบอกหนังไทยวัยรุ่นนี่บางที ไม่มีอะไรแต่คนก็ไปดูกันเยอะนะครับดูกันสนุกสนุกเพลินเพลิน หนังแนวบู๊ในลักษณะนี้นะครับก็เรียกว่าจุดขายก็หายไปหนังเขาก็เลยใช้จุดขายคือ พยายามดึงเอาพระเอกที่คนยังรู้จักอยู่นะครับก็คือคุณสรพงศ์ ชาตรีเนี่ยครับมาเป็นแม่เหล็กนะครับประกบกับนางเอกคนนั้นทีคนนี้ทีนะครับเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจก็แล้วแต่ ผู้กำกับนะครับว่าอยู่ กับค่ายไหนก็จะต้องเป็นนางเอกของค่ายนั้นนี่เอามาถึง บริเวณหลุมศพแล้วนะครับแล้ว ตอนต้นเรื่องตอนที่จะไปแก้แค้นนี่ก่อนที่จะ วิ่งมานี่คุณสรพงษ์นี่วางระเบิดรอบแถวนี้หมดแล้วนะครับซึ่ง ทำให้เห็นว่าวางแผนไว้อย่างไรนะครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเห็นคุณสรพงษ์มาแสดงหนังแบบนี้นะครับบทบาท แบบนี้แล้วก็บางทีก็นึกเรียกว่าตำหนิคุณสรพงษ์ว่าเป็นพระเอกระดับตุ๊กตาทองแต่ทำไมมาเล่นหนังเกรดบีนะครับเล่นบทซึ่ง ดูแล้วไม่เรียกว่าไม่สมกับความเป็นพระเอก โด่งดังอย่างพระเอกตุ๊กตาทองหรือพระเอกยอดนิยมนะครับ ถ้ามีโอกาสคุยกับคุณสรพงศ์ ชาตรีนะครับคุณสรพงศ์ ชาตรีจะพูดผมเคยบันทึกเทปไว้บอกว่าการเป็นนักแสดงนั้นต้องแสดงออกได้ทุกบทบาทแล้วก็ทุกโอกาสแล้วอย่าไปสงสัยในบทที่แสดงนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้สร้างกับ ผู้กำกับเขาที่จะกำกับเรา เรามีหน้าที่แสดงในส่วนที่เขาบอกว่าให้เล่นก็เล่นนะครับบางทีคุณสรพงศ์ ชาตรีนั้นพูด ดูถูกตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับว่า ผมต้องโง่นะครับสรพงศ์ ชาตรีใช้คำว่า ผมต้องโง่ที่จะแสดงในสิ่งที่ผู้กำกับสั่ง เพราะผมไม่รู้ว่าหนังของผมที่แสดงนั้นเขาเอาไปตัดต่ออย่างไรแต่เขาให้แสดงอะไรในเมื่อผมเป็นนักแสดงอาชีพนะครับเลี้ยงชีพด้วยการแสดง ผมจะต้องโง่แล้วก็ทำตามคำสั่ง ผู้กำกับถ้าผมทำฉลาด ก็เล่นหนังกับเขาไม่ได้ผมก็จะไม่มีอาชีพนะครับ แล้วก็เห็นนะครับในหนังแต่ละเรื่องรู้เลยนะครับว่าทำไมสรพงศ์ ชาตรีถึงเป็นพระเอกที่ ผู้กำกับหลายคนนั้น นิยมนำไปแสดงแม้ว่าจะ อยู่ในรุ่นที่หมดยุคพระเอกอย่างสรพงษ์แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยังเลือกใช้สรพงศ์ ชาตรีเพราะเป็นคนที่เชื่อฟังผู้สร้างผู้กำกับนะครับเช่นเดียวกับพระเอกยุคมิตรชัยบัญชาที่แสดงหนังค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเชื่อฟังผู้สร้างผู้กำกับแล้วก็ทำให้หนังนั้นเสร็จออกไปแล้วตัวเองก็ไปแสดงหนังเรื่องอื่นนะครับผลงานจึงออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ